ประเทศไหนในยุโรปที่คนอยากจะไปทำงานที่นั่นมากที่สุด อันนี้เป็นสถิติของปีที่แล้ว แล้วก็ไม่น่าเชื่อ ปกติเราก็ต้องนึกว่าประเทศอะไรเนี่ยยอดฮิตทั้งหลายจะเป็นที่หมายปองกลับกลายเป็นว่า ผิดคาดนะครับ นึกว่าจะยอดฮิตฝรั่งเศส สวิส เยอรมนี หรืออะไรไม่รู้แหละที่ดังๆใช่ไหม ก็กลายเป็นว่า 3 อันดับแรกที่คนอยากไปทำงานด้วยมากที่สุดในปีที่แล้วกลายเป็นโปแลนด์ สเปน และอิตาลี แต่ทีนี้คือยังไงนโยบายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ เอื้อให้กับการย้ายถิ่นฐานหรือการเข้าไปทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นก็เป็นโอกาสแล้วกันของคนที่อยากจะไปทำงานหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ทีนี้เรามาดูสาเหตุก่อนนะครับ คือทำไมจะต้องมี คือจะปล่อยฟรีมันยังไม่ได้หรอก เพราะว่ายังไงมาตรฐานเขาก็ต้องสูง แต่ว่าค่อยๆเอื้อเฉพาะคนบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยให้สามารถเข้าได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นภาพพจน์ต่อไปเวลาเราไปยุโรปเนี่ย คือจะหวังว่าบางหลายบริการจะเห็นแต่ฝรั่ง ไม่ใช่แหละ คนขายของ หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือพนักงานอื่นๆบริการต่างๆ ก็จะกลายเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ยุโรปซะส่วนใหญ่ แต่บางทีถ้าเห็นใครยังดูหน้าฝรั่งอยู่อาจจะไม่ใช่ ประเทศที่อยู่ในเชงเก้นโซน ซะทีเดียวอาจจะมาจากเป็นยุโรปเหมือนกัน แต่ว่ายุโรปทางตะวันออกที่อยู่นอกเชงเก้นโซนก็เป็นไปได้ ก็คือเชงเก้นโซนที่เราพูดถึงเนี่ยก็ตอนนี้จะมีถึง 27 ประเทศนะครับ ประเทศล่าสุดที่จะเข้าจ่อจะเข้าก็คือโครเอเชีย ทีนี้ อายุโดยเฉลี่ยของ ชาวยุโรปที่อยู่ในเชงเก้นเนี่ย ก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้บอก แต่ว่าปี 2050 เนี่ย อายุเฉลี่ยของคนยุโรปจะอยู่ที่ 48.2 ปี อายุเฉลี่ยก็คือเอาทุกคนประชากรทุกคน อันนี้คนนี้อายุ 60 คนนี้ 70 คนนี้ 30 คนนี้ 20 เอาอายุประชากรทุกคนมาบวกกันเสร็จแล้วก็หารจำนวน ก็จะได้เฉลี่ยเป็นในปี 2050 จะเป็น 48.2 ตอนนี้นี่เฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ 40 ต้นๆ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันไว้ การที่ค่านิยมจะรังเกียจแรงงานข้ามชาตินี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนในประเทศเขาถ้าเป็นงานที่ระดับล่างนิดนึงเขาก็ไม่อยากจะทำ แต่ถึงใช้คำว่างานระดับล่างนิดนึงแต่ค่าแรงก็ไม่ได้น้อยนะครับ ฉะนั้นก็เหมาะกับคนที่สามารถปรับตัวได้ แล้วก็ คือเหมือนกับว่ามีความ เขาเรียกนะบริหารการเงินตัวเองได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ระดับล่างนิดนึงแต่ค่าแรงก็สูง ฉะนั้นก็สามารถแบบทำสักพักหนึ่งก็จะเก็บเงินได้เยอะเลย แล้วสิ่งล่อตาล่อใจก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วด้วยเป็นที่เก็บเงินชั้นดีมาก ก็ขอนิยามคำว่างานระดับล่างนิดนึงก่อนนะครับก็คือส่วนใหญ่จะใช้แรงงานซะมากกว่าไงใช่ไหมถ้าเป็นงานที่ส่วนใหญ่จะต้องใช้ คุณวุฒิสูงหรือ แบบว่าใช้อะไรอ่ะไม่งานที่นั่งออฟฟิศไม่ค่อยได้ใช้แรงงานพวกนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ช่วงกลางของทศวรรษนี้ ก็คงปี 2050 นั่นแหละใน 27 ประเทศเนี่ยจะมีคนอายุเกิน 100 ถึง ขึ้นไปอ่ะตั้งแต่100 ปีขึ้นไปอ่ะ ถึง 1 ล้านคน ฉะนั้นภาพพจน์ว่าอีกหน่อยผู้ชายอายุประมาณ70กว่าก็ตายแล้วผู้หญิง80กว่าอะไรอย่างงี้อาจจะกลายเป็นต้องยกขึ้นไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าถ้ามีคนแก่มากขึ้นก็หมายความว่าจะมีคนในวัยทำงานน้อยลงฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่ายังต้องพยายามมีนโยบายที่เอื้อให้ชาวต่างชาติเข้าไปทำงาน แต่ทีนี้ที่น่าจับตาคือเขาจะจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่า นอกจาก คนประชากรสูงอายุเยอะขึ้นเนี่ยแต่ประชากรเกิดใหม่น้อยลงใช่ไหมแล้วทีนี้เรื่องของเงินเกษียณเนี่ยเขาก็ต้องเป็นการว่าเอาเงินคนใหม่มาจ่ายให้คนเก่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เนี่ยเงินจากคนใหม่มันน้อยลง <laughs> เงินจากคนใหม่มันน้อยลงฉะนั้นไอ้เพนชั่นของคนเก่าก็น้อยลงไปด้วยนะ แล้วก็อายุเกษียณเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มขึ้นจาก65ก็ได้เกษียณก็จะอาจจะกลายเป็น70ไม่แน่ดิเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะเป็น75ก็ได้ฉะนั้นภาพพจน์ว่าอุ๊ยอายุ75นี่แก่งอมแล้วกลายเป็นว่า75ยังทำงานอยู่เลย ยกตัวอย่างของประเทศเยอรมนี คนที่มีอายุระหว่าง 15-24 ปี มีจำนวนแค่ 10% แต่คนที่อายุ 65 ขึ้นไป มีจำนวนถึง 20% ก็คือจำนวนคนแก่มากกว่าจำนวนวัยรุ่นก็คือตั้งแต่ยังเรียนอยู่จนกระทั่ง เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย มีคนแก่มากกว่าวัยรุ่นถึง1เท่าตัว ตอนนี้เยอรมนี ต้องการแรงงานจากต่างชาติถึง 400,000 คนต่อปีถึงจะเพียงพอกับความต้องการ คือเขาต้องการแรงงานมากกว่าเดิมซะอีกอ่ะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีก่อนหน้านั้นเลยตั้งแต่ การดูแลส่วนใหญ่ดูแลผู้สูงอายุดูแลคนป่วยไปจนกระทั่ง นักขนส่งหรือแม้กระทั่งนักการศึกษาหรือแม้กระทั่งแรงงานที่มีฝีมือคือเขาต้องการหมด ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยมีชาวต่างชาติเข้าไปทำงาน ในยุโรปถึง3ล้านคนซึ่งมากกว่าปีก่อนหน้าคือปี 2020 ถึง 31% เลยคือมันจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือมีคนเข้าไปอยู่ยุโรปด้วยหลายเหตุผลทั้งเรื่องของการไปแต่งงานเพื่อเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือเข้าไปเรียนแต่จำนวนสูงที่สุด เลยก็คือของคนที่ย้ายถิ่นฐานก็คือการผ่านทางการจ้างงาน คือเขานับจากไหน นับจากคนที่ได้เป็น resident นะครับ ไม่ใช่แค่ย้ายไปเฉยๆก็ได้แล้ว ก็เหมือนกับว่าต้องไปอยู่สักกี่ปีไม่รู้แล้วก็จะได้เป็นถึงจะได้เป็น resident ฉะนั้นก็ หรือถ้าไปทำงานอาจจะได้ทันทีเลยก็ได้ ก็คือประมาณ 45% ของคนที่ได้เป็น resident เนี่ยก็คือเป็นคนที่มาทำงาน ซึ่งจำนวนคนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 47% โอ้โห เพิ่มเยอะมาก แล้วทีนี้ตามหัวข้อประเทศไหนที่คนอยากไปทำงานมากที่สุดก็กลายเป็นว่าถ้าพูดถึงจำนวนคนเนี่ย ก็ เขาก็นับตามว่าประเทศไหนออกตัว resident permit ให้คนมากที่สุดใช่ไหมกลายเป็นว่า โปแลนด์ สเปน อิตาลี เช็กรีพับลิก ฮังการี โปรตุเกส และฝรั่งเศส อาจจะเรียงกันตามจำนวนนะ ก็เป็นประเทศที่ออกเรื่องของ resident permit มากที่สุด ปีที่แล้วก็โปแลนด์ได้ออก resident permit ไป 790,000 โอ้ เพิ่มขึ้น 55% จากปีก่อนหน้า คือรู้สึกว่าความต้องการตรงนี้จะมากขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าสงสัยว่าแล้วทำไมเขาต้องการจำนวนคนขนาดนั้น แล้วทำไมเวลาขอวีซ่ามันยากเหลือเกิน เอ้ยมันก็คนละกลุ่มกันนั่นแหละ เพราะว่าคนไปเที่ยวมันเยอะแล้ว คนยุโรปเที่ยวกันเองในทวีปเนี่ยมันเยอะมากอยู่แล้ว เขาไม่ง้อพวกนักท่องเที่ยวหรอก แต่ว่าคนที่เขาขาดก็คือพวกทำงาน ฉะนั้นเขาก็เลยจะให้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ส่วนอันดับ2อย่างสเปนก็ปีที่แล้วมีคนย้ายไปทำงานใน เข้ามาทำงานในสเปนเพิ่มขึ้นที่ไม่ใช่ชาวยุโรป ก็จะเป็น 88,000 คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า เพราะปีก่อนหน้า 81,000 ตอนนี้มีชาวต่างชาติทำงานอยู่ในสเปนถึง 2,200,000 กว่าคน แล้วก็ ประมาณ 1 ใน 3 ของจำนวนนั้นมาจากประเทศในยุโรปด้วยกัน ก็คือมีตั้ง 300,000 กว่าคนมาจากโรมาเนีย ก็นี่ไงประเทศที่อยู่ในยุโรปแต่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น 270,000 มาจากโมร็อกโก 140,000 มาจากอิตาลี ฮะ 105,000 มาจากจีนเหรอ ทำไมได้เยอะขนาดนั้น 104,000 มาจากเวเนซุเอลา 100,000 มาจากโคลอมเบีย มาจากเอกวาดอร์ แสดงว่าคนเข้ามาทำงานเนี่ย ไม่มีหลากหลายมากนะครับ ฉะนั้นเรา จากเอเชียถือว่าน้อยมาก เพราะว่ามีแค่จีนเท่านั้นที่จำนวนเยอะที่สุด นอกนั้นไม่มีติดฝุ่นอะไรเลย ส่วนอันดับ 3 อย่างอิตาลี ปีที่แล้วก็ได้ออก ใบอนุญาตไป 50,000 คน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 400% เพราะว่าปีก่อนหน้ายังอนุญาตไปแค่ 10,000 คน กลายเป็น 50,000 คน อันดับ 4 อย่างเช็กรีพับลิกก็ออกไป 41,000 ส่วนอันดับ 5 อย่างฮังการีออกไปประมาณ 39,000 แต่ถึงแม้ว่าตอนต้นเราจะพูดถึงเยอรมนีแค่ไหนก็ตาม แต่เยอรมนีเองกลับออกใบอนุ Resident Permit ในปีที่แล้วแค่ 18,000 คน แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ออกไปประมาณ 10,000 คน แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะอยู่ดี ในความคิดของออมนะครับ ก็คิดว่าแล้วทำไมไม่ให้มันอิสระมากกว่านี้อีก อะไรอย่างนี้ คือดูเหมือนจะต้องมีเกณฑ์อยู่นะ ต่อให้ทำให้มันง่ายขึ้นแล้วก็พยายามจะเอื้อก็ตามนะครับ ก็เพราะว่า เขาก็ต้องมีมาตรฐานสูงของเขานั่นแหละ ว่าไม่ใช่เข้าไปอยู่แบบว่า อะไรนะ ห้องโทรมๆแคบๆ หรืออะไรพวกนี้ก็ต้องมีมาตรฐานการกินอยู่ที่โอเค แล้วก็ถ้ารับมากเกินไปเดี๋ยวคนในประเทศอาจจะคอมเมนต์ก็ได้ ก็จะเกิดปัญหาสังคมอีก ฉะนั้นก็ต้องแบบรับแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็พยายามเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไปยุโรปช่วงหลังๆ ก็จะสังเกตเห็นว่าจำนวนคนที่ ดูหน้าตาไม่ยุโรปเลยเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งถ้าไม่ได้นับจำนวนบางทีจะมากกว่าคนท้องถิ่นอีกหรือเปล่า แต่ว่านั่นเป็นเพราะว่าเขาทำงานแบบที่อย่างเช่นมาเป็นพนักงานขายของหรืออย่างเงี้ยซึ่งเราต้องเจอหน้าใช่ไหมแต่คนท้องถิ่นจริงๆเขาอาจจะหลบทำงานอยู่ในบ้านหรือทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอหน้า ครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ